พี่น้อง นี่ เบิ่งไผนี่ ไม่ใช่เฒ่าครับไม่ใช่เฒ่า ย่านหลานบ่มีแนวกินครับพี่น้อง บ่ขอฝากคนว่า นี่ต้นผักอีหุ่มอยู่ข้าง โยนกับข้างภูครับ เพิ่นเอา งาผักอีหุ่ม มาเป็น ข้างภูเพิ่นว่า ไปนี่ผักอีหุ่มเกิดเสย <laughs> ก็เลยได้กิน ได้กินฮอดหน่วยมัน นี่ เป็นยาพร้อมเด้พี่น้อง เป็นยาชั้นดี นี่ ทั้งดอกทั้งใบทั้งฝักทั้งหน่วยครับ เป็นยาครับ กินอาหารให้เป็นยานะครับ นี่ ครับ นี่เห็นว่าข้างภูเพิ่นก็งามงามครับพี่น้อง นี่ข้างภูงามงามเนี่ย ข้างภูครับ อันนี้ อันนี้ อันนี้ต้นหยังก็แม่
ต้นบักเมา
เออ อันนี้ต้นบักเมาครับ
บักเมาใหญ่
อันนี้ต้นบักเมาใหญ่ครับเบิ่งครับ ท่วมหัวนะครับ นี่ ผมสูงร้อยเจ็ดสิบห้าครับ นี่ ท่วมหัว อันนี้ก็ข้างภูครับข้างภูงามงาม นี่ นี่สวนสวน สวนข้างบ้าน อีแม่แม่ใหญ่ นี่ทางนั้นก็เป็นข่าครับพี่น้อง ข่าแดงทางนั้นก็ปลูกกล้วยครับ ปลูกกล้วยต้นบักตูมต้นบัก อิหยังอะ กอไผ่ ไผ่กิมซุนนะครับไผ่กินหน่อนะครับ ทางนี้ก็ ไอ้อิหยังอีกเหล้าไก่คอกไก่ นี่ ครับหมากไม้ นี่ ทางนี้ก็เป็นต้นบักนาวครับ ต้นบักนาวต้นบักพร้าวครับบักพร้าวกะทิครับ ตั้งแต่ผมน้อยๆ ต้นนี้ บ่ทันเกิด ตัวนี้ โดนี้สองไม้เสาก็บ่ฮอดครับ สูงคักต้นบักพร้าวต้นนี้พุ่นน่ะท่วมหัวนี่ สองไม้สาวครับสองไม้สาวหมายความว่าจั่งใดสองไม้สาว ไม้ไผ่สองลำ ไม้ไผ่สองลำ จั่งค่อยสิเอาหน่วยมันได้ สูงคักสูงแน่ นี่ต้นไผ่หุ่ม ไผ่หุ่มน้อยกำลังเป็นฝักฝักอ่อนอ่อน บ่ทันแก่บ่ทัน พอได้กินหน่วยปานใด เป็นไงครับพี่น้อง มาเห็นสวนแม่ใหญ่ นี่ ติดเรือนนะครับนี่ครับ เรือนแม่ใหญ่เฒ่าครับ เป็นไงครับ แจ๋วครับแจ๋ววะแม่ใหญ่ผมแจ๋ววะ ของแท้ของแท้ ปลูกทุกอย่าง ทุกอย่างที่เพิ่นปลูกงามคัก นี่ต้นบักเมาต้นบักเมาก็ได้มาแต่ร้อยเอ็ดครับ ต้นบักเมาต้นนี้ได้มาแต่ร้อยเอ็ดเอามาแพร่พันธุ์แซวซะนั่น เขามาไอ้ ตอนเอา เขามาตอนเอากิ่งไปปลูก อันนี้ <coughs> เป็นไงครับ สุดยอดบ่ครับ คันเห็นแล้วชอบกดไลก์กดแชร์กดติดตามขอบคุณครับ